อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ พบกับช่วงที่สองของรายการคันลองสันติธรรม ซึ่งผมกับอาจารย์ฟารีดเด่นยิ่งยอด จะทำการพูดคุยกับท่านผู้ชมในช่วงพิเศษช่วงเทศกาลแห่งการรำลึกถึงท่าน หลานของท่านศาสดานบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ชื่อฮูเซน ซึ่งถูกสังหารณแผ่นดินกัรบะลาอย่างโหดเหี้ยม อย่างทารุณกรรมซึ่งไม่มี มนุษย์คนใดหรือเหตุการณ์ใดในโลกในประวัติศาสตร์ที่มีการบันทึกจะหารือโหด ยิ่งไปกว่าเหตุการณ์ในกัรบะลา ซึ่ง เรื่องราวตรงนี้ผมคงต้องคุยกับท่านอาจารย์ ฟารีดเด่นยิ่งโยชน์ต่อนะครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ครับอาจารย์ฟารีดครับเราได้คุยเรื่องนี้มาหลายตอน
ครับ
นะครับอยากจะวันนี้เนี่ยอยากจะเข้าสู่ประเด็นว่า สภาพ นะครับ ช่วงที่มุอาวิยะห์ได้ครองอำนาจ ครองอาณาจักรอิสลาม
ครับ
เขาได้ใช้วิธีการปกครอง และ เมื่อเราเอา กฎเกณฑ์หรือว่าบรรทัดทางอิสลามวัดเนี่ย นะฮะต่อประชาชาติหรือต่อประชาชนในยุคนั้นเนี่ย
ครับ
นะฮะประชาชนเขามีการเป็นอยู่อย่างไรมีแนวคิดอย่างไร นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ครับ คือถ้าเราจะให้เห็นภาพของมุอาวิยะห์ชัดเจนว่ามุอาวิยะห์เนี่ยเป็นคนเช่นใดนะครับ
ครับ
แล้วเราจะเอาคำพูดของเราไป เป็นตัวตัดสินนี่ก็จะเกิดข้อครหาต่อท่านผู้ชมได้
ครับ ครับ
นะครับ ผมก็อยากจะย้อนเหตุการณ์ไปสักนิดหนึ่งว่า ในช่วงที่ท่านอิหม่ามอะลีเป็นคอลิฟะห์เนี่ย
ครับ
เราก็ทราบกันดีว่ามุอาวิยะห์ก็ตั้งตัวเป็น ผู้ต่อต้าน แล้วก็ไม่ยอมรับการเป็นคอลิฟะห์ ของท่านอิหม่ามอะลี ก็คือไม่ให้สัตยาบันต่อท่าน
ครับ ฮะ
โดยมี เงื่อนไขอยู่ข้อนึงคือว่า ท่านอิหม่ามอะลีต้องหาฆาตกรที่สังหารอุสมานเนี่ยให้ได้ซะก่อน
ครับ
ซึ่งท่านอิหม่ามอะลีก็บอกว่าท่านไม่ได้มีภารกิจหน้าที่อะไรที่ต้องไปหาคนที่ฆ่า ท่านอุสมาน และยังบอกด้วยว่า
ครับ
ถ้าอยากจะเจอตัวคนที่ฆ่าท่านอุสมานจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ไปหาในใน ท้องพระโรงของ มุอาวิยะห์ในเมืองดามัสกัสเองอะไรเขาชุมนุมกันอยู่ที่นั่น
มุอาวิยะห์ อ๋อครับ
นะครับ อันนี้ก็
นี่เป็นคำพูดของท่านอิหม่ามอะลีครับ
คำพูดของอิหม่ามอะลีแล้วก็ท่านยังพูดต่อไปว่า ถึงแม้ท่านจะไม่ไม่หาพวกเขาในวันนี้เนี่ยในวันหนึ่งพวกเขาจะแสดงตัว
ครับ
แล้วมาเรียกร้อง ผลการกระทำที่เขากระทำเนี่ย
อืม
ก็คือจากการที่ฆ่าท่านอุสมานแล้วก็ผลักดันให้ท่านเนี่ยคือมุอาวิยะห์เนี่ยมาเป็นคู่ต่อสู้กับอิหม่ามอะลี
ครับ อืม
แล้วจะได้ขึ้นไปเป็นคอลิฟะห์ตามความใฝ่ฝันเนี่ยพวกเขาจะมากลับมาเรียกร้องค่าแรงงานของเขา
อืม ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งนี้ก็เกิดขึ้นจริงๆ
อืม
แต่ว่าอาจจะอยู่นอกประเด็นที่เราจะพูดถึงนะครับ
ครับ
แต่ว่าในระหว่างที่อิหม่ามอะลีเป็นคอลิฟะห์เนี่ย
อืม
ก็มีสงครามที่รบกับมุอาวิยะห์
ครับ
ที่นะฮรอวาน
อืม
ที่ริมชายฝั่งแม่น้ำยูเฟรติส
ครับชื่อสงครามนะรอวาน
นะฮรอวานก็คือเป็นตำบลหนึ่งที่อยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
ในสงครามครั้งนี้เนี่ยกองทัพของท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยเกือบจะเผด็จศึกตัวของ กองทัพมุอาวิยะห์ได้แล้ว
ครับ
ก็คือท่านมาลิก อัลอัชตัรเนี่ย
อืม
ได้ไปอยู่ที่กระโจมค่ายพักของมุอาวิยะห์แล้ว
ครับ
แล้วก็กำลังจะเข้าไปจัดการกับมุอาวิยะห์และอัมรุบินอาสซึ่งเป็นกุนซือของเขา
ครับ
แต่อัมรุบินอาสเนี่ยได้ ใช้กุศโลบายก็คือเอาบันทึกของกุรอานเนี่ยไปผูกที่ปลายหอกของทหารตัวเองแล้วก็
ใช้ อืม ครับ
ให้ร้องขึ้นว่าเราต้องการตัดสินโดยใช้คัมภีร์อัลกุรอาน
อืม
แล้วก็ได้ติดสินบน แม่ทัพบางส่วนของท่านอิหม่ามอะลีเนี่ย
ครับ
ให้ไปบีบบังคับอิหม่ามอะลีว่าให้ยอมรับ คือเมื่อมุอาวิยะห์เขาจะตัดตัดสินด้วยกุรอานแล้วเนี่ยก็ให้ยอมรับคือหยุดยุติการสู้รบ
ตรงนี้ย้ำนะว่าเป็นกุศโลบาย
อากุศโลบายให้สินบน
ครับ ครับ
แล้วก็ ชูกุรอานขึ้น
อืม
ท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นกุศโลบายท่านจึงบอกกับแม่ทัพนายกองของท่านที่ที่ฝ่าฝืนท่านเนี่ยว่า
ครับ
ฉันเนี่ยคืออัลกุรอานที่เคลื่อนที่ที่เคลื่อนที่ได้
อืม
ที่พูดได้
ครับ
จะไปเชื่ออะไรกับอัลกุรอานที่เป็นกระดาษอยู่ที่ปลายหอกซึ่งมันเป็น ไม่ใช่สิ่งที่จะให้ทัศนะความเห็นได้
ครับ
แต่ว่าพวกนั้นก็ไม่ยินยอม
อืม
โดยบอกว่าให้ท่านอิหม่ามอะลีเนี่ยส่งคนไปตามมาลิกอัชตาร์กลับมาจาก แนวหน้า
ครับ
เพราะพวกเขารู้ดีว่าตอนนี้กำลังจะเผด็จศึกมุอาวิยะห์อยู่
อืม
เมื่อไปถึงเนี่ยท่านมาลิกอัชตาร์จึงบอกว่าก็ขณะนี้กำลังจะเผด็จศึกอยู่แล้ว
อืม
เรากำลังจัดการกับ มุอาวิยะห์กับอัมรุอาสแล้ว
ครับ
ทหารคนนี้ก็กลับมาก็บอกว่าท่านมาลิกอัชตาร์เนี่ย ไม่ยอมที่จะกลับมา
อืม
พวกนั้นก็ขยับดาบ
ครับ
เป็นเชิงเตือนว่าต้องเอากลับมาให้ได้
อืม
ท่านอิหม่ามอะลีก็ถ้าจะจัดการคนพวกนี้ก็จัดการได้แต่ว่าความสับสนวุ่นวายโกลาหลมันจะไม่ยุติท่านจึงบอกว่า จงไปตามมาลิกอัชตาร์มาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทหารพวกนั้นก็ถามว่าถ้าถ้ามาลิกอัชตาร์ไม่กลับมาล่ะ
ครับ
อิหม่ามอะลีจึงบอกว่าถ้าเขาไม่กลับมาในครั้งนี้ให้เอาศีรษะเข้ามา
อื
เมื่อไปเนี่ยมาลิกอัชตาร์ก็ไม่ยอมกลับแต่ทหารคนนั้นก็บอกว่าครั้งนี้ก็คือว่าฉันจะต้องเอาหัวเอาหัวศีรษะของท่านไป
ม ครับ ครับ
มาลิกอัชตาร์จึงรู้ว่ามันวิกฤต อย่างมากแล้วก็จึงยอมที่จะถอนตัวเองกลับมา
ครับ
ทั้งที่กำลังจะเผด็จศึก
อืม
จากเหตุการณ์นี้ก็มีการตั้งอนุญาโตตุลาการเพื่อจะตัดสินระหว่างสองคนนี้ว่าใครจะเป็นคอลิฟะห์ใครจะไม่ได้เป็นคอลิฟะห์
ครับ ครับ
ก็ตั้งทางฝ่ายของ
อิหม่ามอาลี
มุอาวิยะห์ก็ตั้งอัมรุนอาส
ครับ
ฝ่ายอิหม่ามอาลีก็ตั้งอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ซึ่งทางฝ่ายนู้นไม่ยอมบอกถ้าเป็นอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสไม่เอา
ครับ อืม
อิหม่ามอาลีก็เปลี่ยนเป็นมาลิกอัลอัชตาร์เขาบอกเขาไม่เอาอีก
ไม่เอาอีกอืม
เขาก็จะเอาเขาก็ระบุชื่อมาเลยว่าเอาอบูมูซาอัลอัชอารี
อบูมูซาอัชอารี
ซึ่งเป็นซอฮาบะห์จริงๆท่านก็เป็นซอฮาบะห์ระดับกลางๆของของท่านศาสดา
ครับ
แล้วก็ท่านเป็นคนซื่อๆ
อืม
ไม่ทันเกมการเมืองก็
ครับ
ยินดีรับเป็นอนุตุลาการด้วยความยินดีเพราะว่า จะได้รับเขาเรียกว่า เกียรติภูมิที่ทำหน้าที่นี้
เกียรติภูมิ ครับ
เมื่อหกเดือนผ่านไปทั้งสองคนนี้ก็มาประกาศผลตัดสิน
อืม อืม
อบูมูซาเนี่ยบอกว่า ฉันขอปลดอาลีออกจากการเป็นคอลิฟะห์
ครับ
เหมือนกับฉันได้ถอดแหวนเนี่ยออกจากนิ้วของฉัน
อืม
อบูมูซาก็ลงมา
ครับ
ลงมาเนี่ยก็คือ ตอนจะขึ้นไปในเกียงกันนะ
อืม
อาจารย์ก็บอกท่านขึ้นไปก่อนท่านอาวุโสท่านมีเกียรติมากกว่าฉันอบูมูซาก็ภูมิใจขึ้นไปก่อน
อืม
ประกาศว่าปลดอาลีออก
อืม ครับ
อัมรุอาสก็ขึ้นไปแล้วก็บอกว่าเมื่ออบูมูซาอัชอารีได้ปลด
อืม
อาลีออกจากคอลิฟะห์แล้วเนี่ย
ครับ
ฉันจึงขอแต่งตั้งมุอาวิยะห์เป็นคอลิฟะห์ของประชาชนมุสลิมเหมือนกับที่ฉันใส่แหวนนี่ลงไปในนิ้วของฉัน
อืม
จากนั้นก็อบูมูซาอัชอารีก็ลุกขึ้นเข้าไปตบเตะถีบกับอัมรุอาสด้วยความโมโหที่ว่าหลอกเขา
อืมอืม
แล้วก็เกิดการโกลาหลขึ้น
ครับ
นี่คือกุศโลบายที่มุอาวิยะห์ได้ได้กระทำผ่านทาง อัมรุอิบนุอาส
ครับ
แล้วก็ถือว่าตัวเองก็ได้ตำแหน่งคอลิฟะห์ไป
นี่คือการได้มาซึ่งอำนาจ
ได้มาซึ่งอำนาจโดยใช้วิธีการ
โดยใช้วิธีการสกปรกแบบนี้อืม
อ่า หลังจากนั้นอิหม่ามอาลีก็ เกิดปัญหาก็คือว่ากองทหารของท่านอีกส่วนหนึ่งก็แยกตัวออกไปจากปัญหาการตัดสินเนี่ยไปเป็นพวกคอวาริช
อืม
ท่านก็ต้องไปต่อสู้กับคอวาริช
อืม ครับ
ในการต่อสู้นั้นแล้วเนี่ยท่านก็ได้ส่งท่านมาลิกอิบนีอัชตาร์เนี่ยอาอัชตาร์เนี่ยไปเป็นเจ้าเมืองอียิปต์
ครับ ครับ
แล้วก็ได้ได้ให้สารวิธีการปกครองอะไรไปหมดเลย
อืม
ระหว่างที่เดินทางไปเนี่ย มาลิกอัชตาร์ได้ไปพักที่โรงเตี๊ยมหรือว่าที่พักระหว่างทางที่เป็นโรงแรมเนี่ย
ครับ
ในที่แห่งหนึ่งมุอาวิยะห์นี่ก็รู้ว่าโดยการเดินทางไปอียิปต์เนี่ย
อืม
ทุกคนจะต้องพักที่นี่
ครับ
ก็ได้ส่งคนไปติดสินบน
อืม
เจ้าของ สถานที่พักระหว่างทางเนี่ย
ครับ
ให้วางยาพิษมาลิกอัชตาร์เสียชีวิตที่นั่น
เสียชีวิตที่นั่นทำสำเร็จด้วย
โดยไม่ได้รับตำแหน่งเจ้าเมืองอียิปต์
อืม นี่คือแผนศึก
ทีนี้สองตัวอย่างเนี่ย
ครับ
เพียงพอแล้วหรือยังที่จะตัดสินว่านี่หรือคนที่จะขึ้นมาเป็นคอลิฟะห์ของโลกอิสลาม
อืม
ใช้ทั้งเล่ห์เพทุบาย
ครับ
ใช้ทั้งวิธีการที่สกปรกในการกำจัดคู่ต่อสู้
อืม
นี่คือตัวอย่างคร่าวๆ
ครับ
ทีนี้ความ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ทราบกันมาจากรายการที่เราคุยกันมาว่าในที่สุดอิหม่ามอะลีก็ถูกสังหาร
ครับ
เมื่ออิหม่ามอะลีถูกสังหารในมุอาวิยะห์ก็ประกาศไม่ต้องประกาศแล้วตอนนี้ก็ขึ้นเป็นคอลิฟะห์
อืม โดยไม่มีคู่แข่งแล้วครับ
เดียวๆเลย แล้ว ทีนี้ ประชาชาติมุสลิมส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
ก็ยังมีความรักมีความรู้ในเรื่องที่ว่าใครสมควรจะเป็นผู้นำของประชาชาติอิสลาม
ครับ
ดี ส่วนใหญ่ของประชาชาติมุสลิมก็จึงไปให้ไบอะห์กับท่านอิหม่ามฮัสซัน
ซึ่งเป็นลูกชาย
ซึ่งเป็นบุตรชายคนโตของท่านอิหม่ามอาลีขึ้นเป็นคอลิฟะห์
ครับ ครับ
อิหม่ามฮัสซันก็รวบรวมกองทัพขึ้นแล้วก็สู้รบกับกองทัพของมุอาวิยะห์
ครับ
ก็เสียหายล้มตายอย่างมากมายทั้งสองฝ่าย
อืม กลายเป็นศึกกลางเมืองเหมือนกัน
ศึกกลางเมือง
ครับ
ท่านอิหม่ามฮัสซันเนี่ยท่านก็คำนึงถึง สภาพของประชาชาติมุสลิมที่ว่าถ้าต่อสู้กันไป ก็ตายทั้งสองฝ่าย
ครับ
ความสงบสุขของอาณาจักรอิสลามก็ไม่มี
อืม
ศึกสงครามที่อยู่ภายนอกอาณาจักรอิสลามก็ยังไม่เข้มแข็งเพียงพอก็จะเกิดการถูกโจมตีขึ้นมา
ครับ
ท่านจึงได้มีการเจรจา ทำสนธิสัญญากับมุอาวิยะห์
อืม
เพื่อความสงบสุขของโลกอิสลาม
ครับ
ข้อความบางตอนที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือหนึ่งเนี่ยมุอาวิยะห์มุอาวิยะห์จะเป็นคอลิฟะห์ไปจนกระทั่งสิ้นชีวิต
ครับ
และเมื่อสิ้นชีวิตแล้วเนี่ยตำแหน่งคอลิฟะห์หรือว่าผู้นำของโลกอิสลามเนี่ยต้องตกเป็นของอิหม่าม ฮัสซันเท่านั้น
ครับ นี่คือข้อตกลง
นี่นี่นี่คือข้อตกลงบางส่วนที่เป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
หลังจากที่ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่าหลังจากมุอาวิยะห์แล้วอิหม่ามฮัสซันจะเป็นคอลิฟะห์
อืม
แล้วก็มีข้อ ปลีกย่อยอีกหลายอันที่ว่า
อืม
คนของฝ่ายอิหม่ามฮัสซันเมื่อทำอะไรบางอย่างจะต้องทำยังไงทางฝ่ายมุอาวิยะห์ต้องทำยังไงก็เป็นประเด็นปลีกย่อย
อืม ครับ
ทีนี้ประเด็นที่ว่านี่แหละที่ว่าบีบคอมุอาวิยะห์อยู่ว่ายังไงยังไงก็คือคอลิฟะห์เนี่ยสิ้นสุดที่ตัวเองละหลังจากนั้นก็ต้องเป็นอิหม่ามฮัสซันซึ่งแน่นอนว่าถ้ามาเป็นอิหม่ามฮัสซันมันก็ต้องมาต่อที่อิหม่ามฮุเซน
อืม ครับ
แล้วมันก็ต้องมาต่อที่ลูกหลานของท่านศาสดาที่ในยุคต่อๆมา
อืม ครับ
มุอาวิยะห์ก็เริ่มกุศโลบาย
วางแผน
อันสกปรกของตนเองโดยการติดสินบน
ครับ อืม
ภรรยาคนหนึ่งของท่านอิหม่ามฮัสซัน
ครับ
ที่ชื่อว่านางจูดาห์
อืม
โดยบอกว่า จะให้รางวัลในการวางยาพิษกับอิหม่ามฮัสซันเนี่ยเป็นจำนวนเท่านี้เท่านี้เหรียญทองเลย
ครับ
หนึ่งหมื่นเหรียญทองหนึ่งแสนเหรียญทองก็แล้วแต่
อืม
แล้วก็รางวัลที่สองก็คือจะให้แต่งงานกับยาซีด
ลูกชายตัวเอง
ลูกชายของตัวเอง
ครับ
นางยูดาก็ปฏิบัติการ
อืม
อิหม่ามฮัสซันก็เสียชีวิตโดยการวางยาพิษครั้งนั้นนี่ก็เป็นความสกปรกครั้งที่สาม
ครับ
ครั้งที่หนึ่งก็คือ
ครับ อืม
การหลอกล่อเรื่องของอนุญาอนุญาโตตุลาการ
ครับ
อันดับที่สองก็คือวางยาพิษ มาลิกอัลอัชตาร์อันดับที่สามนี่ก็คือ
ท่าน ครับ
การวางยาพิษท่านอิหม่ามฮัสซัน
อืม
เมื่อวางยาพิษแล้วเนี่ยมุอาวิยะห์ก็ให้คนของตนเองเนี่ยหาเสียง
อืม
ที่ว่าหลังจากตัวเองเสียชีวิตแล้วเนี่ยคนจะเป็นคอลิฟะห์คนต่อไปเนี่ยก็ ตอนแรกให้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 ออกเสียงมาก่อน
อืม
ก็ปรากฏว่าคนที่มีความนิยมในท้องถิ่นต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะถูกเสนอชื่อเป็นคอลิฟะห์
อืม
โดยไม่มีชื่อยะซีดที่เป็นลูกชายของตัวเองเลย
ครับ อืม
อย่างที่มะดีนะห์นี่มีคนที่เขามีชื่อเสียง เป็นผู้รู้หรือเป็นผู้เคร่งครัดก็จะได้รับเสนอชื่อมา
ครับ
ที่เมืองต่างๆมุอาวิยะห์ก็เห็นแล้วว่ายังไงยะซีดเนี่ยถ้าตามแผนการนี้ไม่ได้เป็นคอลิฟะห์แน่นอน
ไม่มีทางแน่ครับ
ก็จึงลงทุนเนี่ยเดินทางไปประกาศที่กรุงเยรูซาเล็มเลยว่า
อืม อืม
เขาเนี่ยจะให้ ยะซีดบุตรชายเนี่ยขึ้นเป็นคอลิฟะห์
ไปที่กรุงเยรูซาเล็ม
อ่าไปไปก็ไปภารกิจ
ทำไมต้องไปที่นี่อาจารย์
เพราะว่า เมืองดามัสกัสกับเมืองเยรูซาเล็มเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนัก
อืม
และเยรูซาเล็มเนี่ยเป็นเมืองอันดับสามของโลกอิสลาม
ครับ
ไปประกาศที่มักกะฮ์ก็ไม่ได้เพราะว่าซอฮาบะห์
อืม
รุ่นใหญ่ๆที่ยังมีความเคร่งครัดมีความมีประวัติศาสตร์ความทรงจำดีๆที่มะดีนะห์ก็ไปไม่ได้
อืม ครับ
คนพวกนี้ไม่ยอมแน่นอนก็ไปประกาศที่นั่นก่อน
อืม ครับ
พอประกาศแล้วก็เริ่มบีบให้บรรดาเจ้าเมืองเนี่ยหาเสียง
อืม อ่า
แล้วก็ หลังจากได้เสียงพอสมควรแล้วก็จะเดินทางไปยังเมืองต่างๆและให้คนมาไบอากับเขา
อื
ว่า
ม
ไบอาว่าหลังจากเขาแล้วเนี่ยให้ยาซีดขึ้นเป็นคอลิฟะห์
ครับ
จนกระทั่งในปี หกร้อยแปดสิบที่ว่าเนี่ย
ครับ
มุอาวิยะห์ก็เสียชีวิต
อืม
เสียชีวิตก็แน่นอนแต่งตั้งยาซีดเนี่ยขึ้นเป็นคอลิฟะห์ต่อจากตัวเอง
ครับ
ยาซีดตอนที่ขึ้นเป็นคอลิฟะห์ก็ยังเป็นหนุ่มใหญ่วัยคะนองอายุสามสิบกว่า
อืม ครับ
แต่ว่าชีวิตที่เกิดมาในราชสำนักของพ่อตัวเองเนี่ย
อืม
เอาง่ายๆว่ามุอาวิยะห์เนี่ยเขาประกาศในระหว่างเป็นคอลิฟะห์ว่าเขาเนี่ยคือกษัตริย์คนแรกของอาหรับ
อืม
แสดงว่าการเป็นอยู่ชีวิตของเขานี่ไม่ได้อยู่แบบคนธรรมดา
ครับ
มีความเป็นอยู่อย่าง
อาจารย์อาจารย์ฟาริดกำลังจะบอกว่ามุอาวิยะห์เนี่ยได้เตรียมการมาทั้งหมด
หรูหรา ครับ
เพื่อให้ลูกสู่อำนาจ
ครับผม
ที่เป้าหมายในการที่จะถ่ายทอดอำนาจต่อใช่ไหมฮะ
ใช่ ฮะ
การวางแผนอันหนึ่งก็คือว่า เอ่อนอกจากวางแผนทางการเมืองประกาศหมดแล้ว
ครับ
การเลี้ยงดูมีส่วนเกี่ยวข้องไหมการเติบโตของเยซีดลูกชายของตัวเองเนี่ย
ครับ
ถูกหล่อหลอมมาอย่างไร
ก็คือว่าอันนี้ย้อนกลับไปได้ง่ายนิดเดียวว่า
อืม
ถือจริงๆก็ไม่อยากให้ออกจากปากเราว่าจะเป็นการกล่าวหา
ครับ
คือครอบครัวนี้เนี่ยท่านอิหม่ามอาลีได้บอกไว้แล้วว่า ไม่มีความจริงใจต่ออิสลามศาสดาก็เคยพูดไว้แล้วหวังว่าพวกเขาเนี่ยจะจะได้หันมามีความจริงใจกับอิสลามในการที่ให้
ครับ ครับ เข้ารับอิสลามตั้งแต่ต้น
ซะกาตของเขาในช่วงแรกนะเพราะท่านศาสดาเนี่ยรู้ดีแล้ว
ครับ อืม
ว่ามันเกิดอะไรแล้วก็พวกเขาก็แอบเรียกว่า ซุกซ่อน ความทะเยอทะยานที่จะกลับมาปกครองอย่าลืมว่า เราจะไปใช้ความเห็นว่ามันเป็นเรื่องของศาสนาเรื่องของอิสลามเรื่องของความศรัทธา
อืม อืม
อย่าลืมว่ามูฮัมหมัดเนี่ยมาเนี่ย เป็นเด็กกำพร้าไม่มีอะไรเลยฝ่ายตระกูลของอบูซุฟยานเนี่ยเป็นนักการเมืองเป็นพ่อค้าใหญ่ของมักกะในขณะนั้น
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มุอาวิยะห์ก็เลี้ยงดูลูกมาเนี่ยก็โดยไม่ได้มีความเคร่งครัดในศาสนา
ครับ
สาเหตุที่เรารู้ว่าไม่มีความเคร่งครัดก็เพราะว่ามีบันทึกอยู่ในตาริกอัลคุลฟะของอิหม่ามซุยูตีเนี่ย
อืม
ซึ่งเป็นอุลามะที่มีชื่อเสียงมากของอียิปต์
ครับ
เป็นผู้แต่งตัฟซีรยาลาเลน
อืม
ร่วมกับอาจารย์ของท่านเนี่ย
เอา
ท่านอิหม่ามซุยูตีเนี่ยก็คือท่านชื่อยาลาลุดดีนซุยูตี
ครับ สุยุติอ่า
อาจารย์ของท่านก็คือจะชื่ออัลลามะยาลาลุดดีนเหมือนกัน
ครับ
อาจารย์ของท่านก็แต่งตัฟซีรไว้
อืม
ไม่จบท่านก็มาแต่งต่อ
อืม
จนจบแล้วก็เขาให้ชื่อว่าตัฟซีรยาลาเลนก็คือตัฟซีรยาลาลุดดีนทั้งสองคน
ครับ
ยาลายา
ยาลาไลยาลาเลนครับ
ยาลาเลนเนี่ย ท่านก็เขียนหนังสือไว้เยอะแยะมากมายตัฟซีรของท่านเองก็มี
อืม อืม
แล้วก็มีเล่มหนึ่งที่เขียนบันทึกเกี่ยวกับ ประวัติการกระทำชีวิตผลงานของบรรดาคอลิฟะห์ในโลกอิสลามทั้งหมดเลย
อืม
เป็นตาริกคุลฟะห์ตั้งแต่ท่านอบูบักรอุมัรอุสมานท่านอิหม่ามอาลีมุอาวิยะห์ยาซีดเนี่ยมาหมดเลย
ครับ ครับ
ก็มาถึงยาซีดเนี่ย
อืม
ก็คือยาซีดเนี่ย เมาตลอด
อืมกินเหล้าทั้งวัน
อ่าเลี้ยงลิง
ครับ
อ่าแล้วก็ ชีวิตประจำวันเนี่ยชอบ ขว้างลูกดอก
อืม
แล้วก็ลูกดอกของ เป้าของลูกดอกของยาซีดเนี่ยคืออัลกุรอาน
อัลลอฮฺอักบัร
และยาซีดเนี่ยพูดด้วยตัวเองว่า
อืม
อันนี้คือเราไปดูในตาริกคุลฟะ
ครับ
นะครับผม
ที่มีบันทึกเอาไว้
มีบันทึกอยู่ได้ก็ไปเปิดหน้าที่เป็นประวัติของยาซีดบินมุอาวิยะห์
ครับ
ที่ผมมาพูดกับท่านผู้ชมเนี่ยเป็นการพูดโดยสรุปของเนื้อหาแต่ตัวบทจริงๆเนี่ยไปดูในหนังสือเล่มนี้ได้
อืม ครับ
แล้วก็มีบันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ก่อนสมัยของท่านสุยูตีอีกเยอะแยะมากมาย
อืม
ที่เราเอามาพูดนี้ก็ไม่ได้มาโจมตียาซีดแต่ต้องการที่จะชี้ให้เห็นคุณสมบัติที่แท้จริงของยาซีด
ครับ ครับ
แล้วยาซีดเนี่ยก็พูดว่า
อืม
ตระกูลบะนีฮาชิมเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้รับวะฮีหรือว่า ได้รับโองการจากผู้เป็นเจ้าแต่อย่างใดแต่ว่าตระกูลบะนีฮาชิมนั้นเล่นการเมือง
ครับ ครับ
ที่จะยึดเอาอำนาจการปกครองของอาหรับเนี่ย
ไม่เคยเชื่อเลยว่าตระกูลนี้มาจากพระผู้เป็นเจ้า
อ่า อ่าเป็นศาสดา
อืม
แล้วก็ ในวันที่ตระกูลของเขาเนี่ยก็คือพ่อของเขาได้ยึดอำนาจมาเนี่ยก็เป็นวันที่ เราได้ยึดเอาอำนาจของเราเนี่ยกลับคืนมาจากตระกูลบะนีฮาชิมแล้ว
อื ม
แล้วก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยเมื่อทันทีที่มุอาวิยะห์เสียชีวิตเนี่ย ยาซีดก็ได้ไปแต่งงานกับภรรยาคนหนึ่งของมุอาวิยะห์ก็คือแม่เลี้ยงของตัวเองเนี่ยมาเป็นภรรยาของตนเองด้วย
โอ้ ครับถ้าจะวัดอย่างนี้ในศาสนาอิสลามในกฎหมายของอิสลามทำไม่ได้อืมทำไม่ได้
อ่าก็มันไม่ได้ไม่ได้ไงฮะ อ่า
แสดงว่าละเมิด
ละเมิดหมดทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
ครับผม
อืม นี่คือเยซีด
นี่นี่นี่คืออ่าสิ่งที่มันเกิดหมายว่า จิตวิญญาณที่สะสมอยู่ในตัวยาซีด
ครับ
การเลี้ยงดูอาหารการกินก็อยู่ในสิ่งที่ฮารามมา แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็ไม่ใช่บางครั้งหมายความว่าเมื่อยาซีดเป็นคน ดื่มเหล้าเมาสุราแล้วเนี่ย
อืม
การละหมาดในบางนังบางครั้งก็ละหมาดทั้งที่เมาเหล้า แล้วก็มีอยู่บางหลายๆครั้งที่ยาซีดเนี่ยละหมาดเกินจากรอกะอัตที่มีของเวลานั้นๆเช่นละหมาด
อืม อืม
ซุบฮีมีอยู่สองเนี่ยยาซีดก็ไปละหมาดเป็นสามอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นสี่ไปเลย
ครับ ปรากฏการณ์เป็นอย่างนั้นเลย
อ่าเป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็บรรดา
ครับ
ข้าราชข้าราชการต่างๆนายทหารก็จะมีการประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นทีนี้ถามว่า
คน อืม
แล้วจะเป็นข้อยืนยันได้ยังไงว่ามูอาวิยะห์เนี่ยเลี้ยงยาซีดมาอย่างนี้
ครับ
ก็มีหะดีษยืนยันว่ามูอาวิยะห์เนี่ย ซึ่ง เราอาจจะ เลยไปไม่ได้พูดถึงว่าหลังจากที่ท่านอิหม่ามอาลีเสียชีวิตแล้วเนี่ย แล้วก่อนเสียชีวิตด้วย
อืม
ในคุตบะห์ของ ละหมาดวันศุกร์ที่เมืองดามัสกัสทุกมัสยิดเนี่ย
ครับ
หลังหลังจากคุตบะห์ที่สองแล้วเนี่ยก่อนจะจบคุตบะห์เนี่ยจะต้องมีการ
ครับ
ประนามสาปแช่งท่านอิหม่ามอาลี
ประณาม
ทุกทุกคุตบะห์
อืม ครับ
ทำให้คนใน เมืองดามัสกัสเนี่ยในซีเรียเนี่ย ในยุคต่อๆมาหลายๆสิบปีเข้าเนี่ยก็มีความ
เข้าใจ
เข้าใจกันว่าอิหม่ามอาลีเนี่ยเป็นอย่างนั้น
เข้าใจผิด
อ่าเป็นคนเลเป็นคนไม่ละหมาดเป็นคนที่ไม่เคร่งครัดในศาสนาทั้งๆที่คุณสมบัติเนี่ยเป็นคุณสมบัติของตระกูลอุมัยยะห์
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วเราทราบไหมครับว่าการประนามสาปแช่งของอิหม่ามอาลีเนี่ยดำเนินมา
อืม
จากสมัยมุอาวิยะห์เนี่ยมายกเลิกในอีกแปดสิบปีต่อมา
อืม โอ้นั่นแสดงว่ามีการประณามกันถึงแปดสิบปี
ฮะทุกวันศุกร์ทุกมัสยิดทั่วอาณาจักรอิสลาม
อาจารย์ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนว่าสมัยนั้นมีสื่อบนมิมบัตก็ใช้ใช้ใช้กอเตบใช้อิหม่ามเป็นผู้กล่าว
ใช่ครับอ่าอ่าใช้ให้สื่อ
โอ้โหมีการมอมเมาประชาชน
ใช่ แล้วแล้วคนที่เกิดมาสมัยหลังคนที่ไม่เคยรู้จักอิหม่ามอาลีคนที่รับฟังสิ่งเหล่านี้มาตลอดชีวิต
แบบแบบ อ่า อืม ครับ
คนหนึ่งก็มีอายุประมาณถ้าไปมัสยิดในเกนบาเล็กแล้วก็ประมาณยี่สิบ
อืม
ถ้ามีอายุยืนถึงหกเจ็ดสิบปีก็สี่ห้าสิบปีนี้ก็ฟังแต่การประนามสาปแช่งท่านอิหม่ามอาลี
ครับ บอกคุณลักษณะที่ผิดผิดมาโดยตลอดโดยเฉพาะเยาวชน
มาตลอด ใช่ครับ
อืม
แล้วแปดสิบปีเนี่ยคนที่มายกเลิกเนี่ยก็คือท่านคอลิฟะห์อุมัรบินอับดุลอาซิซ
อื
ซึ่งเป็น
ม
คอลิฟะห์เกือบจะท้ายๆแล้วซึ่งท่านเป็น เป็นบุคคลที่มีความเคร่งครัดในศาสนาแล้วก็มีความรักในครอบครัวท่านศาสดา
ครับ เป็นผู้ทรงธรรม
เป็นผู้ที่สั่งยกเลิกอันนี้
ครับ
แล้วก็ยังสั่งยกเลิกอีกประการหนึ่งก็คือว่า รายได้ที่ได้รับจาก สวนที่สกีฟ้าเนี่ย
อืม
ก็ได้คืนให้กับครอบครัวของท่านศาสดาด้วย
นี่คือผลงานของ
อ่านี่คือผลงานของของของท่าน
อับดุลลอฮ์
อุมัรบินอับดุลอาซิซ
อุมัร อุมัรบินอับดุลอาซิซ
คืนสิทธิของ สวนที่คอยบัตเนี่ยให้กับ
ครับ
อาลุนไบ
หลังจากถูกละเมิด
ครับ
แล้วก็คืนการประนาม
ยกเลิกการประณาม
ยกเลิกการประนามครับ
ทีนี้ประเด็นที่ผมจะพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้แต่ว่าพอดีเราเรา
ครับ
ผ่านไปก็มา มามาย้ำตรงนี้ประเด็นคือว่าหลักฐานในตารีคอันคุลฟะที่เกี่ยวกับมุอาวิยะห์เนี่ย
ครับ เกี่ยวกับ
ได้บอกว่าในช่วงท้ายชีวิตของมุอาวิยะห์เนี่ย
ครับ
เขานั่งคุตบะห์
อืม
เขานั่งคุตบะห์เนี่ยทำไมนั่งนะครับก็เพราะว่า
อ่า
มุอาวิยะห์เนี่ยอ้วนจนขนาดยืนคุตบะห์ไม่ได้
โอ
ก็คือแก้รับประทานรับประทานรับประทาน
ครับ
จนไม่สามารถจะยืนได้แล้วก็สิ่งนี้ท่านอิหม่ามอะลีก็ได้พูดไว้ในหนังสือนะจุนบาลาก็ว่า
ครับ
เจ้าคือตัวมุอาวิยะห์เนี่ยในสารฉบับหนึ่งที่ส่งว่าเจ้าเนี่ยเป็นคนที่กินไม่หยุดและไม่รู้จักอิ่ม
อืม
ไม่รู้จักพอในการรับประทานแล้วก็ในวันหนึ่งเนี่ยเจ้าจะไม่มีความสามารถแม้แต่จะยืนขึ้นพูด
ครับ
นี่คือคุณสมบัติของพ่อโลกโคนี้เอาง่ายๆ
ครับผม
มุอาวิยะห์และยะซีด
ครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับการ พูดคุยสนทนาเราในประเด็นนี้นะครับก็คงจะมีการคุยกันต่อแต่เนื่องจากวันนี้เราหมดเวลานะครับขอจากลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้ครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
ว่า